สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาแก้ปัญหานะครับสำหรับ กระจกไฟฟ้านะครับ รถยนต์นะครับ ฝืดนะครับ นี่ครับถ้า หลายท่านมีปัญหานะครับ ก็ สามารถแก้ไขได้ง่าย ๆครับ นี่ครับ โดยที่เราใช้นี่ครับ เป็นน้ำยาล้างจานนะครับ จะยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ นี่ครับเราก็จะฉีดนะครับ ใส่ร่องนะครับ เราก็จะฉีดใส่ร่อง กระจกเรานะครับ เพราะว่า เขาสะสมของฝุ่นแล้วก็สิ่งสกปรกนะครับ นี่ครับ เราฉีดเข้าร่องเลยนะครับ ฉีดข้างหน้าด้วยนะครับร่องนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราฉีดแล้วนะครับ เราก็มาทดลองดูนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนยางกระจกนะครับ เพราะว่า ก็แพงอยู่นะครับสามร้อยนะครับสามร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ครับใหม่ๆก็ยังไม่ ลื่นนะครับ เดี๋ยวเราอีกรอบนึงนะครับ กดขึ้นกดลงก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เห็นว่าตอนนี้ กระจกเรานะครับ ลื่นแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาง่าย ๆนะครับ ที่ หลายๆท่าน มักจะประสบปัญหานี้นะครับ ก็ไปหาช่างช่างเขาก็บอกว่า ต้องเปลี่ยนยางกระจกนะครับ พอเราแก้ปัญหาด้วยตัวเองก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราปล่อยให้ฝืดมากๆนะครับ มอเตอร์นะครับ ก็จะพังนะครับ ก็เป็นวิธีการง่าย ๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ประสบปัญหานี้นะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับก็กดไลค์ครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ